ดิเป็นไงบ้าง โอ้โหย ซื้อไว้มาป้อนนะเนี่ย ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน อย่า โอ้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  เดี๋ยวก็ชิน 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 เดี๋ยวก็ชินลูก แข็งแรงมากเลยสีเหลืองตัวนี้ ซื้อมาใหม่ ซื้อมาเอาไว้ฝึกป้อน ดูดิ หนีไหม ดูดิ เทสก่อน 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 หนี กลัวคน กลัวคน ไม่ค่อยเข้าหาคน เพราะว่า ซื้อร้านนี้ค่อนข้างที่ เป็นร้านที่แบบว่าไม่ค่อยจะ ได้ป้อนลูกป้อน อันนี้เอามาจากในรังเลย ในรังเลยไม่ใช่เป็นลูกป้อนตามขายในท้องตลาดนะ อันนี้เป็น ร้านขายที่ว่าเพาะนกหงส์หยกขายแต่ว่า ไว้แบบลงรัง อย่างเดียว ไว้ให้โตแล้วก็ขาย นี่ สีเหลืองสวย รอลุ้นว่าโตมาจะสวยไหม แต่ว่ากำลังฝึกอยู่ นี่ กำลังฝึก กำลังจะฝึกให้เชื่อง ไม่รู้จะเชื่องให้ไหม เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เป็นไงลูก ดูดิ ขี้ยังติดอยู่เลย ขี้ยังติดเลยอะ เดี๋ยวก็หลุด ดูดิ นี่มัน อาหารยังมีอยู่ เดี๋ยว คงจะปล่อยให้ย่อยแล้วก็ให้หิวจัดๆก่อน ให้ขออาหารก่อน มันถึงจะแบบว่าจะเชื่องกับเรา ตอนนี้ดูเชิงก่อน แต่ดูค่อนข้างที่แข็งแรงดี ตัวนี้แข็งแรงดี ตัวนี้200นี่ถ้าโตมาก็น่าจะ สวยใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง หิว เดี๋ยว สำรวจก่อน ขี้ยังติดเลย เพราะว่าอยู่แต่ในรังไง แข็งแรงมากเลยสวย ตัวนี้สวยถือว่าสวยมาก เพราะว่าถ้าโตมาถ้าเต็มที่มาก็น่าจะสีเหลือง แข็งแรงอยู่ แต่ เพศยังมองไม่ออก ไม่รู้ว่าจะตัวผู้ว่าตัวเมีย สวยอยู่ เอามาเลี้ยงเอาไว้ฝึกให้เชื่องเฉยๆ หิวก็บอกนะลูกหิวถ้าหิวก็ร้องเลยนะร้องเรียกเลยนะ ถ้าไม่หิวก็ยังไม่ป้อนรู้เปล่า ให้เขาอยู่ในแบบนี้ก่อนเขาเพิ่งจะ ซื้อมาเมื่อวาน นี่ก็เพิ่งจะผ่านมา1 คืน เขายังไม่ชินแล้วก็เขายัง ไม่เคยที่จะได้ออกมาจากนอกรัง ก็ต้องฝึกเขาไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวให้เขาได้คุ้นเคยกับที่ใหม่ก่อนแล้วก็ให้คุ้นชินกับ มือป้อนก่อนเพราะว่าเราจะฝึกป้อนครั้งแรกแต่วันนี้ไม่รู้ว่า ช่วงไหน ไม่รู้ก็จะร้องหิวตอนไหนแต่ก็จะ ดูอาการเขาก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งเอาเขาออกมาจากรังป้อนเลยเอ้ย รังจากแม่เลยอ่ะ เขาไม่เคยได้ป้อนมาเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเป็นวันนี้ที่จะป้อนครั้งแรก ตอนนี้กำลังน่าจะ กลัวอยู่ระแวงอยู่ ยังไม่คุ้นชินกับการป้อนกับคน เดี๋ยวน่าจะประมาณสักพักต้องใช้ระยะเวลา จะลองฝึกดูว่าเขาจะเชื่องดีไหมตัวนี้ เพราะว่า ต้องลองตัวนี้ แต่ถ้าโตมานี่น่าจะสวยมากเลยสีเหลืองอ่อยเลยสีเหลืองสวยเลยตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวมีอะไรก็จะคอยอัปเดตแล้วก็อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ เพื่อนๆและ FC ได้ชื่นชมกันนะครับก็ วันนี้ก็อัดคลิปมาบอกแค่นี้ก่อนเพราะว่าซื้อ ลูกป้อนมาป้อนนกเพิ่งออกจากรังเลยไม่ได้ลงรังนะนกตัวนี้ไม่ได้ลงรังไม่ได้อะไรนะคือไปเอามาจากรังจากแม่มันเลยเพื่อที่จะเอามาฝึกป้อน แต่ตอนนี้เขากำลังกลัวเราอยู่ เหมือนว่าไม่ชินอ่ะเหมือนไม่ชินกับคนอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่าเขาอยู่แต่ในรังอยู่ในความมืด แต่พอเขาออกมาอยู่บรรยากาศนี้เขายังไม่ชิน แต่ว่าดูทรงร่างกายเขาค่อนข้างที่แข็งแรงอยู่แข็งแรงแล้วก็สี เหลือง เพศ ยังมองไม่ออกว่าเป็นเพศเมียหรือเพศผู้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่ยังกลัวอยู่ ยังกลัวอยู่ยังไม่ชินกับการเห็นคน เดี๋ยวต้องฝึกไปสักพักหนึ่ง สีเหลือง โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย